โสดแบบไร้คนคุยเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีด้วยอ่ะ ไม่รู้นะ ฉันคิดว่าพวกเธอน่าจะไม่ทันฉันนะ ฉันว่าฉันน่าจะจีบก่อนแล้วนะ สายหุ้นนะไม่ค่อยมีเวลาให้แฟน มองอะไรเป็นผลประโยชน์ไปหมด ปกติชอบเด็กกว่าหรือว่าโตกว่า ใครเป็นน้องเธอ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
Up to Eve Channel คำเตือน รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อการจำคำศัพท์ของเจ้าของรายการ ในเนื้อหารายการมีการใช้ภาษาอังกฤษผิดๆถูกๆไม่ควรเชื่อถือเป็นอย่างยิ่งอีกทั้งมีการใช้คำหยาบมากมายไม่ควรลอกเลียนแบบ
สวัสดีค่ะ เราจะมาจีบสาวนักลงทุนเราก็ต้องมีมาดผู้ดีนิดนึงสูตรแบบสูตรเต็มที่มากเลย วันนี้เราก็มาเจอกับสาวนักลงทุนหนึ่งท่านเนี่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อเพชรค่ะ
ไม่ใช่สาวนักลงทุนอย่างเดียวเป็นสาวสวยนักลงทุนด้วย
ฉันคือคน exempt
Exempt.
เพราะฉะนั้นฉันหยอดได้ บอกเลยนะอย่าไปทำกับใครอย่างนี้นะ ในชีวิตจริงโดนตบได้นะ
มาเข้าสู่วงการหุ้นได้ยังไงบ้าง
เคยฝึกงานตอนมหาลัย แล้วก็มันรู้สึกว่างานมันเหนื่อยมาก มันรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับเรา แล้วเราแบบอยากได้เงินเยอะด้วยค่ะ แล้วก็เลยวางแผนเล่นเล่นหุ้น
อุ้ยรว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 ยโสดไหมคะเนี่ย
ไม่หรอก โสดค่ะ
โอ้ยจริงหรือเปล่าเฮ้ยฉันเชื่อได้หรือเปล่าเฮ้ย
เชื่อได้ค่ะ
สวยด้วยนักลงทุนด้วยมันอ๋อไม่มีใครมาจีบเลยเหรอคะหรือยังไง
นี่เป็นส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย
อ๋อเขาตรงสเปคผู้ชายส่วนใหญ่ใช่ไหมโดยเฉพาะผู้ชายไทย
ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
<laughs> ชอบได้ทุกเพศหรือเปล่าหรือว่าชอบได้แค่ผู้หญิงเลย
คือผู้ชายก็ไม่ได้รังเกียจแต่ว่าเราจะไม่รู้สึก
อย่างนี้คือต่อให้ผู้ชายคนนั้นเขานิสัยเหมือนผู้หญิงบางคนที่เรารู้สึกประทับใจอะไรเงี้ยก็ไม่มีโอกาสเลยเหรอ
อันนี้ก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะคะ
ต้องลองเจอก่อนก็ลองมาจีบดูก่อนนะจ๊ะพวกเธอโสดแบบไร้คนคุยเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีด้วยอ่ะไม่รู้นะฉันคิดว่าพวกเธอน่าจะไม่ทันฉันนะฉันว่าฉันน่าจะจีบก่อนแล้วนะบาบอกมาพี่ต้องทำใจตอนอยู่กับพิมพ์นิดนึง
ค่ะ
ปกติเนี่ยไม่ได้เล่นแอปอยู่แล้วด้วยก็เลยเข้าถึงกลุ่มชาวเราย่างอยู่พอตัว
ค่ะ มีแค่IG ค่ะ
ปกติไปงานสัมมนาไหนบ้างคะที่น่าจะพอเจอพี่เพชรได้
งานเกี่ยวกับการลงทุนหุ้นการเงิน
เรามาเข้าเรื่องของสเปคกันดีกว่า หลายคนก็พูดแหละว่าคนที่ลงทุนในหุ้นเนี่ยก็ต้องค่อนข้างมีฐานะระดับหนึ่งอะก็รวยพอตัวถึงจะสามารถได้เงินปันผลจากหุ้นแล้วก็การเทรดจากหุ้นแล้วก็ต้องมีความรู้อยู่พอตัวแหละเงินถุงเงินถังอยู่พอตัวแหละ
ไม่เยอะขนาดนั้น ก็ยังต้องหานะคะ
<laughs> คือตอนนี้พี่เพชรเนี่ยอยู่ได้ด้วยหุ้นอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ
ยังไงรบกวน comptroller ไปตรวจสอบบัญชีนางหน่อยนะคะ
Controller.
มี pension ตั้งแต่อายุเท่านี้นี่ไม่ธรรมดาจริงๆ
Pension.
ไม่ได้ทำงานอย่างอื่นแต่ว่าก็กำลังจะเริ่มทำช่อง YouTube ซึ่งนางบอกฉันว่าอะไรรู้ไหมนางบอกว่านางอยากจะทำ
ค่ะ
YouTube เพราะว่าเบื่อมากเลยไม่มีอะไรทำมีแต่เงินเข้า
คือ constitution เนี่ยควรถูกเขียนให้พี่เพชรอะเอาเงินมาแบ่งให้ฉันบ้าง
Constitution.
แต่ก็คือพี่เพชรก็จะทำเกี่ยวกับโซนการเงินเหมือนที่พี่เพชรถนัด
ใช่ค่ะ ในช่องจะมีโซนที่เป็นการเงินค่ะ แล้วก็มีแบบเป็นไลฟ์สไตล์ บางทีอาจจะไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ย การเงินนะคะจะเป็นแนวการออมการออมหุ้นบันไดขั้นสู่ความคล่องตัวทางการเงิน
อ๋อ ก็จะเป็นแนวๆนั้นไปรอติดตามกันได้เดี๋ยวพี่เพชรเนี่ยจะมาพบปะเจอกันอีกหลายรอบไม่ต้องห่วงเพราะว่าอยากเจอนะคะ <laughs> แล้วสเปคของสาวนักลงทุนสเปคประมาณไหนต้องเล่นหุ้นเหมือนกันไหม
ไม่จำเป็นต้องเล่นหุ้นนะ ชอบคนที่แบบคิดบวกแล้วก็เป็นคนที่สดใสแค่นี้ค่ะ
ปกติชอบเด็กกว่าหรือว่าโตกว่า
<laughs> ไม่จำกัดอายุ
โอ้ไม่จำกัดอายุงั้นก็ผ่านสิได้อยู่ใช่ไหม <laughs> แล้วเราชอบเล่นหุ้นเหมือนกันด้วยมันก็น่าจะได้อยู่ใช่ปะฉันต้องได้ฉันต้องได้คนแบบไหนที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าแบบเนี้ยไม่เอาเลย
คนที่แบบเข้ามาแบบเหมือนจะชอบเราแต่ทำตัวเล่นๆอะไรเงี้ยชอบจริงแต่ว่า
โดนด่าปะวะ ค่ะ
<laughs> แบบเหมือนกับไม่ได้จริงจังกับเราอะค่ะ
แล้วได้ตัดพิมพ์มาหรือยัง
น้องน้อง น้อง น้อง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 
ใครเป็นน้องเธอเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า <laughs> ปกติพี่เพชรแบบไลฟ์สไตล์จะเป็นคนยังไงบ้างคะ
อยากเที่ยวนะคะแต่ว่าแบบติดพันหุ้นอยู่ <laughs> จะเป็นคนที่ชอบดูหนังฟังเพลงเห็นอย่างนี้ก็ชอบดูอนิเมะนะคะ
เวลามีแฟนนี่เราเป็นคนยังไงเพราะบางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบสายหุ้นนะไม่ค่อยมีเวลาให้แฟนวันๆเนี่ยเอาแต่อยู่กับธุรกิจมองอะไรเป็นผลประโยชน์ไปหมดเราต้องแก้ตัวเรื่องนี้
เป็นคนที่แบบขี้อ้อนค่ะ
มีเวลาให้แฟนไหมคะ
มีค่ะมี
ติดไหมติดแฟนไหม
ก็ติดนะคะแต่ว่าก็จะให้เวลาส่วนตัวของเขา
คนที่จะเข้ามาจีบพี่เพชรเนี่ยอย่างสมมติถ้าเกิดเขาทัก IG ไปควรทักไปแนวแนวไหนถ้าเกิดสมมติเจอพี่ที่งานสัมมนาควรทักพี่แนวแนวไหน
ปกติเลยค่ะถ้าจีบก็ต้องบอกว่าจีบเลยเพราะว่าแบบเราก็ไม่ชอบแบบยึกยักยึกยัก <laughs> ใช่ค่ะ
โอ้อยากให้พูดตรงๆไม่เอาเล่นเกมเลยใช่ไหมเพราะว่าเวลาเป็นเงินเป็นทอง
ใช่
<laughs> เฮ้ยฉันเข้าใจว่าฉันเป็นคนอย่างนั้นเหมือนกันมีอะไรชัดเจนเลยที่อย่าเล่นเกมไม่ใช่เด็กแล้วอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะโตแล้ว
เขาก็คล้ายๆกันนะมันก็ดูไปได้อยู่นะ <laughs> พี่เพชรบอกไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้วไหนๆก็เป็นสาวในวงการหุ้นอยู่ให้พี่เพชรแนะนำหน่อยดีกว่าเผื่อมีใครเขาสนใจทางหุ้นแต่ว่าพูดในภาษามนุษย์มนาเข้าใจเราจะไม่พูดในภาษานักเล่นหุ้นด้วยกันที่รู้อยู่แล้ว
เริ่มแรกถ้าไม่มีเวลามากก็ลองไปกองทุนก่อนก็ได้จะมีธนาคารคอยดูแลแต่ว่าถ้าเรามีเวลาเนี่ยเราสามารถศึกษาแล้วก็เล่นหุ้นได้
คือถ้าเกิดสมมติใครที่จะเล่นหุ้นนี่มาถามได้ไหมคะจะเครียดแบบสามารถใบ้หวยได้อยู่พอตัวใช่ไหมว่าแบบอุ๊ยตัวไหนดี
ได้ค่ะได้
CCPP ดีไหมนะหรือว่าน้ำมันแถวๆนั้นมันดูโอเคหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยแบบโซนบอลชอนอาจจะได้อยู่หรือเปล่าพอใบ้ได้ไหม
หลังจากนี้ก็จะเป็นหุ้นน้ำมัน
ถ้าเกิดหมดโควิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พูดโซนสาระบ้างพวกเธอห้ามเบื่อเพราะว่าต้องมีสาระบ้าง <laughs> อยากฝากอะไรถึงน้องๆที่ยังไม่มีประสบการณ์ด้านนี้เลย
หุ้นเนี่ยจะไม่มีวันตกปีนี้จะหุ้นมันจะตกแต่ว่ามันจะไม่ขาดทุนถ้าเราถือไประยะเวลาที่นาน
สาย
ใช่ค่ะ
VI ก็คือการลงทุนระยะยาว ส่วนเทรดเดอร์เนี่ยก็จะเป็นการที่กินส่วนต่างของราคาตอนขายนะ
ใช่
มันก็จะมี 2 แบบ ซึ่งคุณพี่เพชรเนี่ยเล่นทั้ง 2 แบบเลย
ใช่ค่ะ
คือจะเอารวยมันทุกทางเลยว่างั้นเถอะ เนี่ยแบบนี้มันถึงได้น่าจีบเลย
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าพิมพ์ก็2ทางเหมือนกัน ก็ดูไปกันได้นะพี่ว่าไหม <laughs> จริงๆมันไม่ได้เป็นวงการที่โหดร้ายขนาดนั้น ถ้าเกิดเราถือยาว อันนี้พิมพ์เข้าใจถูกไหม
ใช่ค่ะ
คือต้องเย็นพอ
มัน ต้องมีข้อมูลให้มากว่าอีก10 ปีข้างหน้าว่าพลังงานน้ำมันเนี่ยมันยังใช้อยู่หรือเปล่าพลังงานไฟฟ้าอะไรเงี้ยหรือเราต้องคิดเผื่ออีก10 ปีค่ะ
ปกติฉันมีอะไรฉันก็ถามนางเรื่องหุ้นตลอดแล้วแบบพี่เพชรก็จะแบบ ใจดีมากเลยนะแบบส่งข้อมูล TMB เป็นยังไงบ้างคะพี่หนูเครียดมากเลยตอนนี้ก็ส่งข้อมูลมาให้อย่างดีเลยโหแบบน่ารักเป็นพี่สาวที่น่ารักซึ่งก็ไม่ได้อยากให้เรียกพี่สาวเท่าไหร่นะเอาจริงๆหลังๆก็เริ่มรู้สึกว่าคนอื่นนะหาว่าฉันไปเตาะคนนั้นคนนี้เยอะฉันก็เลยฉันต้องวางตัวให้ดีนิดนึง <laughs> อันนี้คือเรื่องกันแค่ในรายการนะคะพี่เพชรก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เห็นคลิปพิมพ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขายของให้พิมพ์นิดนึงคลิปไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยชอบที่สุดเลย
เป็นคลิปเป็นปาร์ตี้ LGBT อะค่ะ
อ๋อเป็นคลิปแรกที่ทำให้รู้จักพิมพ์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้สับบ้างไหมหรือดูไปอุ้ยรำคาญไอ้นี่เอาแต่พูดไทยปนอังกฤษ
เป็นความรู้อะค่ะเป็นเรื่องที่แบบเราต้องรู้อยู่แล้ว
อ๋อ มีอะไรที่ประทับใจใน Up to Eve บ้างคะที่ทำให้รู้สึกว่า
ก็
ไม่มี
มีเป็นประโยคภาษาอังกฤษบางครั้งอะเราก็ลืมพวกศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ้ยพอน้องอีฟพูดขึ้นมาเอ้ยคำนี้เราก็ลืมไปแล้วนี่หว่ามันแปลว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้ แล้วประทับใจช่อง Up to Eve แล้วประทับใจอะไรในตัวน้อง Eve บ้างไหมคะ
<laughs> เป็นเด็กน่ารักค่ะ
เอ้ย
ค่ะ
แล้วยังไงต่อคะอยากฟังเยอะๆ part นี้ขอฟังเยอะๆ
ถ้าเป็นเด็กน่ารักเป็นเด็กที่แบบคุยง่ายค่ะไม่อะไรมาก
น้องอีฟตัวจริงนี่ดูไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ในสายตาพี่ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะหลังกล้องก็ไม่มีอะไรแล้ว
พิมพ์พอจะผ่านบ้างไหมอ่ะ
<laughs> พี่คิดหนักเลยอ่ะ
คนที่เขาจะเข้ามาจีบเนี่ยเขาต้องดูเวลาตลาดเปิดปิดไหมหรือไม่ต้อง
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
เพราะว่าพี่เพชรจะเน้นเป็น
เพราะ
VI ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
happy นะตอนที่ฟังพี่พูดว่าพี่อยากจะแบบถ่ายทอดความรู้ให้เด็กๆนี่ด้วยโหพิมพ์ฟังแล้วพิมพ์แบบนี่เราเหมือนเจอคนที่มี passion คล้ายๆเราเลยลึกๆพิมพ์ก็รู้สึกว่าพิมพ์อยากถ่ายทอดเรื่องภาษาอังกฤษให้เด็กเหมือนกันอะไรเงี้ยโอเคค่ะวันนี้อีฟฟี่ก็มาจีบสาวนักลงทุนแล้วไม่ใช่ <laughs> บอกวิธีการจีบสาวนักลงทุนในวงการนี้แล้วนะคะจริงๆเขาก็เหมือนคนทั่วไปเนาะเราแค่แบบกล้าๆนิดนึงมีอะไรก็ทักไปได้ใช่ไหมคะ
ค่ะทักได้ค่ะ
ตอบจริงหรือเปล่าเดี๋ยวบางคนไม่กล้าทักเดี๋ยวเธอไม่ตอบเลย
ทักได้ค่ะทักได้ไม่มีอะไร
ตอบหรือเปล่าตอบหรือเปล่า
ตอบค่ะตอบ
ถึงเวลาจริงไม่ตอบนี่ทุกคน DM มาด่าพี่อีฟหมดแล้วนะพี่อีฟทักไปแล้วเขาไม่ตอบหนูเลย
ถ้าทักไม่ตอบแสดงว่าพี่กำลังเล่นหุ้นอยู่
bye bye ค่ะเราจะเอาเวลาไปจีบพี่เพชรต่อถ้าพวกเธอคิดจะจีบก็แข่งกับฉันด้วยล้อเล่นล้อเล่นจีบได้จีบได้เป็นพี่น้องกันนะ
ถ้าเปรียบเป็นการลงทุนฉันคงคุ้มตั้งแต่วันที่เธอยิ้มให้ ถ้าเป็นกำไรก็ได้มาตั้งแต่ตามองตาวันนั้น